ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 402 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลก ปลายทางลพบุรี มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดกลางชุมแสงทองปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ